โบราณวางหลักไว้จำมา ไร้ทรัพย์อับปัญญาอัดอั้น มีเงินมากพูดจาเต็มปาก เพราะสิ่งทั้งหลายนั้นแลกได้ด้วยเงิน ครับ การที่เราจะดำเนินชีวิตให้มีความสมดุลนะครับ ยุคนี้มันต้องใช้เงินเป็นการแลกของสิ่งที่เราต้องประสงค์ ดังนั้นครับ เรามาเพิ่มพูนหาทางสร้างรายได้ให้มีมากขึ้นกว่าเดิมจะเป็นการดีนะครับ แม้ว่าเราไม่ถึงกับโลภโมโทสัน แต่อย่าให้ขาด ถ้าขาดแล้วมันก็จะมีปัญหากับชีวิตนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการขับเคลื่อนนาวาชีวิต นาวาของครอบครัวของเรา มันต้องมีเศรษฐกิจในครัวเรือนให้ดี หนทางการหารายได้ขออนุญาตแนะนำใช้มือถือในระบบออนไลน์ ท่านสามารถสร้างเงินได้ เพิ่มเติมได้ หากสนใจเข้าร่วมธุรกิจออนไลน์ Network Marketing Lion Mall นี่คือทางเลือกที่มีฐานการขยายการตลาดไปถึง AEC เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจึงเป็นจังหวะเวลาที่ดีมาร่วมกับ Lion Mall นะครับ เป็นประตูสู่โอกาสที่จะสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตได้ทั้งสุขภาพที่ดี และได้กระแสการเงิน เราเป็นเจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพเพียงหลักร้อยได้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์กับฐานการผลิตที่มีระดับเป็นพันล้าน เราจึงสร้างสรรค์รายได้หลักแสนหลักล้านได้ นี่คือโอกาสแห่งธุรกิจยุคใหม่ออนไลน์ Network Marketing กับ Lion Mall ที่ให้คุณมากกว่าความสำเร็จครับ